สวัสดีคนดูนะครับวันนี้เราอยู่เกม One Piece Bounty Rush นะครับคุณดู ก็วันนี้มีแจกเพชรด้วยนะครับนี่50เพชรนะครับหลอมๆเลยนะหวานๆเลย เพชรฟรีนะครับนี่ก็เป็นพวกของ โอเคขอรับก่อนแล้วกันนะ ผมก็ได้เพชรมาหวานๆฟรีๆ ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นยามาโตะเนาะ เหลือ13 วันซึ่งเซ็ทโต้เนี่ยเหลือ1วันครับจะออก ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอา EXD รันมาเข้าหรือเปล่าอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ ตอนแรกเป็นแชงเอ้ยตอนแรกเป็นโรเจอร์เปลี่ยนเป็นแชงแล้วก็เป็นเซ็ทโต้ละ3ตัวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาอีกไหมแต่ว่า ผมไปเห็นช่องฝรั่งนะครับ เห็นช่อง ต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่า จะมีไอ้ตัวไคโดวิ่งครับจะเข้านะ นี่ก็ไม่รู้นะครับผมก็ มั่วๆไปงั้นนะเห็นเขาบอกงั้นผมก็จัดอย่างนั้น โอเค นี่ครับเอ้ยไม่ใช่นี่ไคโดโร่ นี่นะครับไคโดโร่ไคโดวิ่งตัวเนี้ย <coughs> ผมไม่ค่อยสบาย ตัวนี้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้จะเข้านะ ผมอยากได้ในดีลองอยู่นะ อยากได้อยู่ ตัวแม่งเท่อยู่นะครับ แต่แล้วผมสุ่มไม่ทันผมบอกแล้วแต่ว่าแม่งเท่ดีผมอยากได้ว่ะ สามารถทำเหรียญด้วยได้ผมอาจจะเอานะครับเนี่ย โคตรเท่อะ นี่ที่กูชอบท่านี้ที่ว่าเลย ก็มาดีได้แบบยืนท่านี้แบบ ก็มาดิกูงัดได้หมดพร้อมรับตีนอะไรเงี้ยเยเดอร์ พร้อมงัดอะแล้วเป็นสายวิ่งด้วยนะครับ ชี้เท่จริงว่ะ ถ้ามาจะเอานะครับ เอาง่ายว่าพรุ่งนี้อาจจะเป็นตัวไคโดตัวนี้ก็ได้ที่จะมานะครับ อาจจะมาแทนตู้เซ็ทโต้นะครับหรืออาจจะไม่มาก็ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เพราะมันมีตัวยามาโตะแล้วไง ไม่รู้ว่าเขาจะเอา ตัวอะไรมาซ้อน แทนเซ็ทโต้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะไม่มั่นใจเลย ว่าเขาจะเอาเข้าหรือไม่เอาเข้ามันอยู่ที่ทางตัวเกมอยู่แล้วนะครับ ของแบบนี้ แต่ผมว่าก็มีโอกาสจะมาแล้วกันเพราะมีตั้ง2ตัวที่ยังไม่ได้มาคือ ไอ้ บิ๊กมัมวิ่ง กับ ตัวอะไรวะไคโดโร่ แต่ฝรั่งมันบอกว่าไคโดวิ่ง ก็ตามฝรั่งอ่ะผมก็ตามฝรั่งอ่ะ เอางี้เราเจอกันครับพรุ่งนี้ผมครับ เจ๊มันออกวันไหนวะเดี๋ยวดูวันที่ วันที่9วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ขอดูวันที่แป๊บนึงนะ เอาไม่ใช่พรุ่งนี้นี่หว่า เอาไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ ผมพูดผิด วันที่9ครับวันที่9วันที่9ไม่ใช่วันพรุ่งนี้นะ วันที่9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 นะครับวันที่9